ครับ สวัสดีครับ และแล้วเราก็มาถึง วัดร่องขุ่น อ่าสวัสดี เป็นพระบารมีพระใหม่ ยุวันดีภัยคำนามปอเปี๊ยะรถซิ่ง ซิ่งจนลิงลิงหลับอ่านะครับ มาวัดร่องขุ่นนะครับ บันทึกไว้ณวัน ศุกร์ที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้าวนะครับ ก็เที่ยวชมความงาม เทวศิลป์พุทธศิลป์งานสถาปัตยกรรม นะครับ ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ศิลปินแห่งชาตินะครับ ก็มาชื่นชม ด้วยศรัทธา นะครับศรัทธาพุทธศิลป์ ที่อ้างอิงในตำนานความเชื่อนะครับ ศิลปะ สถาปัตยกรรมของ เมืองเหนือเมืองล้านนานะครับ คนไทยเข้าฟรีครับ นะครับ คนไทยเข้าฟรี นะครับ เขาก็มองแยกแยะออกนะครับ ว่าคนไหนคนไทย นะครับ บางคนไทยเดินเดินมามักจะพูดไม่พูดไม่คุย แต่ถ้าเป็นพม่าเนี่ยเขาจะส่งภาษาของเขาคุยเขาอะไรเขา เขาก็เลยเป็นจุดจุดที่มองมองออกนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดผมเป็นพม่าปลอมตัวมาล่ะ นะครับ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกัน นะครับ ก็ นะครับอลังการงานสร้าง นะครับ ดูโดยรอบก่อนนะครับ ดูโดยรอบก่อน ดูโดยรวมก่อน นะครับ ก็จะมาถ่ายรูปมาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ จะเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างวัดร่องขุ่นกับวัดร่อง เสือเต้นนะครับ ก็คล้ายๆวัดเสาแฝดนะครับ วัดเสาแฝด นะครับ ก็มาเที่ยว วัดร่องขุ่นแล้วก็ต้องไปเที่ยววัดร่อง เสือเต้น ถ้ามาเที่ยววัดร่องเสือเต้นเสร็จแล้วก็มาเที่ยววัดร่องขุ่น นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็ถือว่า ล้านนาเมืองล้านนาเชียงรายนี่ เป็นดินแดนที่มีสุดยอดศิลปินแห่งแห่งประเทศไทยนะครับ สยามประเทศเราเนี่ยนะครับ อาจารย์ถวัลย์ดัชนีอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ที่อยู่ที่เชียงรายเนี่ย แต่ยังไม่ได้ไปเที่ยวชม บ้านดำนะครับ ตอนนี้ก็ พาชมบรรยากาศโดยรอบ นะครับ ก็เก็บบันทึกเอาไว้ในความทรงจำ นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ผมเคยมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วยังไม่อลังการเท่านี้ ยังบางส่วนยังสร้างไม่เสร็จ บางส่วนยังปิดไม่ให้เข้าชมแต่ครั้งนี้นะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดเรียบร้อยแล้ว ก็มากันได้เต็มที่นะครับ วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็ผู้คนก็จะบางๆตาหน่อยนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมคงไปเก็บเป็นภาพนิ่งเอาไว้นะครับ